สวัสดีค่ะ ลัคนาพฤษภนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนมีนาถึงเมษายนนะคะ ซึ่งแม่หมอก็จะ มาทำนายดวงให้ทั้งเรื่องของดวงดาวที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนนะคะ แล้วก็ เรื่องของไพ่ยิปซีด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูเรื่องของดวงดาวก่อนนะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ แนวทางนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ มาพูดถึงเรื่องของดาวใหญ่ๆที่มันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก่อนนะคะ เพราะว่า จะมีอิทธิพลส่งผลยาวนานพอสมควรนะคะ ทั้งเรื่องของดาวเสาร์ที่จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมภพการงานของคุณในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะคะ แล้วก็มฤตยูนะคะ ที่จะย้ายเปลี่ยนแปลงราศีนะคะ เข้าทับลัคนาของคุณในวันที่ แปด มีนาคมนะคะ เรียกว่า เดือนมีนาคมดาวย้ายเยอะมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางนะนะคะแนวทางของคนลัคนาพฤษภในปี หกหก นั้นนะคะ คุณต้องขยันอดทนตั้งใจจริงในการทำงานนะ แล้วจะประสบความสำเร็จจะได้เก็บเกี่ยวในเรื่องของอ่าผลของการทำงานในช่วงตั้งแต่ หลังเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะ ที่ดาวราหูดาวการงานของคุณจะย้ายเข้าสู่ภพลาภะราศีมีนนะคะ ดังนั้นแล้วปีนี้นะคะ เป็นปีที่คุณจะต้องขยันอดทนตั้งใจทำงานนะคะ และเมื่อดาวมฤตยูย้ายเข้าทับลัคนาของคุณแล้วนะคะ ในวันที่ แปด มีนาคมนั้นนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกด้านนะ คนลัคนาพฤษภนะคะ ตั้งแต่เรื่องของตัวเองทุกอย่างทุกด้านเลยนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพนะคะ หรือว่าไปปรับปรุงเสริมหล่อเสริมความสวยความงามเพิ่มเติมได้นะคะ มีการศัลยกรรมตกแต่งให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ เรียกว่าจะต้องมีสิ่งแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะ คนพฤษภในช่วงตั้งแต่ แปด มีนาคมเป็นต้นไปชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หลังดาวพฤหัสย้ายวันที่ สิบเก้า เมษายนโชคลาภบางอย่างของคุณจะต้องเก็บรักษาดีๆนะคะ เรียกว่า มีโชคมีลาภอะไรอย่าไปบอกใครห้ามเปิดเผยให้ใครรู้นะคะ เรียกว่าเก็บไว้เลยนะคะ อย่าไปโพสต์ลงโซเชียลโซเชียลนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาภายหลังได้นะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่า สุขภาพร่างกายของคุณนั้นนะคะ เรียกว่ามันมีดาวมฤตยูเข้าทับลัคนา มันเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บเพศภัยต่างๆนะคะ ดังนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ อย่าเข้าไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงอันตรายนะนะคะ ระวังอุบัติเหตุต่างๆ ถูกปืน ถูกลอบทำร้าย ถูกยิง อะไรพวกนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าดาว มฤตยูเนี่ยเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เพศภัยต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวก็ต้องระวังนะคะ ดังนั้นถ้าเรา ทำตัวสุ่มเสี่ยง หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่มันสุ่มเสี่ยงแล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะ มีการป้องกันตัวเองนะคะสำหรับคนพฤษภในช่วงเจ็ดปีนะคะเนี่ยนะคะ แล้วก็ยึดถือแนวปฏิบัตินะคะ ตามหลักศีลห้าให้เคร่งครัดเลยนะนะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากเรื่องของดาวมฤตยูทับลัคนาได้นะคะ เรียกว่า มฤตยูเนี่ยนะคะ ดาวทุกดวงอ่ะไม่ใช่เฉพาะดาว มฤตยูอย่างเดียวนะคะ มีทั้งข้อดีข้อเสียทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ คนลัคนาพฤษภก็ต้องนะคะ เข้าใจการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะคะ ช่วงเจ็ดปีนี้นะคะ จะได้เรียกว่าจะได้เปลี่ยนแปลงหลายด้านเลยแหละ คนพฤษภนะคะ แต่มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนแบบปุบปับฉับพลันนะนะคะ ดาวมฤตยูจะค่อยๆเปลี่ยน เพราะว่าดาวมฤตยูในราศีพฤษภนั้นนะคะ เป็นสถิรราศีนะคะ คำว่าสถิรราศีนะคะ จะมีอยู่สามลัคนาราศีนะคะ ก็คือพฤษภสิงห์แล้วก็กุมนะคะ นี่คือสถิรราศี เมื่อดาวดวงไหนเข้าไปสถิตในสามราศีนี้นะคะ จะมีความมั่นคง มีความเสถียรนะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงจะต้องค่อยๆเปลี่ยน จะไม่ปุบปับฉับพลันนะคะ เหมือนดาวที่อยู่ในเรือนธาตุลม หรือว่าหรือว่าธาตุไฟนะคะ ดังนั้น คนลัคนาพฤษภก็เรียกว่า มีสติให้มากๆในช่วงที่ดาวมฤตยูทับลัคนานะคะ แต่ไม่ต้องไปวิตกกังวลมากนะคะ ดาวเขามา เรียกว่ามาเตือนมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราบางคนบางท่านน่ะนะคะ อย่างแม่หมอเนี่ยคนลัคนาพฤษภเหมือนกันนะคะ คือที่ผ่านมาน่ะนะคะ เข้าใจแล้วแหละนะคะทำไมดาวมฤตยูเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเรานะคะ ที่ผ่านมาเราทำงานเยอะมาก เราทำงานหนักมากนะคะ เราไม่เคยสังเกตตัวเองเลยว่าชีวิตของเราตัวของเรามันเป็นอะไรยังไง มันมีอะไรสะสมยังไงนะคะ เข้าไปตรวจสุขภาพนะคะ เข้าไปตรวจสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ เนี่ยถึงได้รู้ว่าเออเราควรจะต้องดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะ พอมีอาการเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาเราเราถึงรู้สึกว่าเออ เราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะนะคะ เนี่ยนะคะเป็นแนวทางนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมี เรื่องของการเรียกว่ามีสตินะคะ ดาวมฤตยูที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมาแบบเหมือนมามาเปลี่ยนตัวเอง มาเปลี่ยนเรานะคะ มาเปลี่ยนตัวเราให้มันดีขึ้นนะคะ เราก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยนะคะ ถ้าดูตามดาวแล้วคนพฤษภอ่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้ไปต่างประเทศสูงมากแล้วเจ็ดปีนี้คุณอาจจะได้ไปแล้วก็ได้ไปบ่อยด้วย บางคนบางท่านอะนะคะ รวมทั้งเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆล้ำๆคุณก็จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะคนพฤษภนะคะ เรียกว่าได้สัมผัสก่อนชาวบ้านเขานะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มฤตยูเนี่ยเป็นดาวในก๊กวิญญาณนะ ดังนั้นมีโอกาสที่คนลัคนาพฤษภจะเห็นอะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับพวกวิญญาณสิ่งที่มองไม่เห็นจะสัมผัสได้ง่ายกว่าคนลัคนาราศีอื่นนะคะ เออยิ่งใครที่มี ดาวในก๊กวิญญาณกุมลัคนาอยู่แล้วก็จะมีสิทธิ์ที่จะเจอได้ง่ายกว่าคนอื่นด้วยนะคะก๊กวิญญาณก็คือดาว ราหู พระเกตแล้วก็มฤตยูนะคะ ถ้ามีดาวสามดวงเนี้ย กุมลัคนาอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่คุณจะเห็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้เยอะกว่าคนอื่นนะคะ ก็จะเป็นสไตล์นี้ แต่ที่แน่ๆคือ ถ้าเป็นผลเสียของมฤตยูก็คือ คุณต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ รวมทั้ง อารมณ์ของเรา นะคะ ก็ต้องเรียกว่าอย่าใจร้อนใจเย็นๆนะนะคะ ต้องทำตัวเองให้มันแบบ อ่าใจเย็น อย่าใจร้อน เพราะว่าถ้าใจร้อนทำอะไรปุบปับขึ้นมาปุ๊บมีปัญหามันก็จะ มีปัญหารวดเร็วนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยนะคะ เป็นดาวที่ เกี่ยวข้องกับเหตุเพศภัยแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เป็นดาวใน ในส่วนของ อ่าวิญญาณอากาศธาตุนะคะ ดังนั้นก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ อ่าไพ่ยิปซีนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดไพ่ดูดวงกันค่ะ แต่ถ้าถามเรื่องของดวงดาว ในเดือนมีนาคมเนี่ยดีนะของคนพฤษภอ่ะ เพราะดาวไหลเข้าภพลาภะเยอะนะคะ ว่าจะเป็นดาวพันธุ เดือนมีนาคมอาจจะได้บ้านได้รถได้ที่ดิน หรือว่าได้โชคลาภจากคุณแม่คุณพ่อได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ดาวเสาร์เนี่ย ย้ายเข้าสู่ ลัคนาราศีกุม ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่หนึ่งมีนาคมนะคะ เสาร์มาจากภพสุภะด้วยนะคะ บางคนบางท่านจะมีเจ้านาย เจ้านายหัวหน้าหรือว่าคุณพ่อมาคอยสนับสนุน support ในเรื่องของการงานนะคะ ก็หรือว่าบางท่านมีคู่มิตร มีมิตรที่ดีมาช่วยเหลือในเรื่องของการงานก็ได้ การงานจะมีความเจริญก้าวหน้ามีชื่อเสียงเป็นบุคคลที่คนอื่นยกย่องนับถือนะ คนพฤษภแต่ว่ามันจะมาพร้อมกับ ภาระอันหนักหน่วง ดังนั้นก็อดทน อดทนเอานะคะ อดทนเอา เพราะว่ามุมดาวที่มันจะเดินในช่วงปีหกเจ็ดอ่ะ มันจะไปออกดอกออกผลหลังเดือนตุลาคมนะคะ อืม จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคน แต่ที่แน่ๆมุมดาวเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานก็รีบหางาน หางานได้แล้วก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ ทำให้สุดความสามารถนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนดาวอื่นที่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวอังคารเดี๋ยวเขาจะย้ายนะ วันที่สิบสองมีนาคม ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะ พบการเงินของคุณ คุณอาจจะได้โชคลาภจากคนรักคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญา หรือว่าจากบุตรบริวารได้นะคะ แล้วก็ อ่า สิบเอ็ด มีนาพุธเสริฐเข้าสู่ราศีมีนได้โชคลาภจากบุตรบริวารนะคะ อ่า สัตว์เลี้ยงนะคะ ลูกน้องนะคะ พอวันที่สิบห้ามีนาคมอาทิตย์ย้ายเข้ามีนนะเนี่ย พูดไปแล้ว ดาวในภพพันธุเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้อสังหานะคะ เพราะว่าเข้าภพลาภะมาตรฐานดาวอุจจาวิราชด้วยนะคะ วันที่สิบห้าเหมือนกัน ดาวประจำตัวดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ อันนี้เข้าสู่ภพไม่ดีนะ ภพวินาศ หลังวันที่สิบห้าน่ะนะคะ คุณจะไม่ค่อยมีความเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่าดาวประจำตัวเป็นประอยู่ในภพวินาศนะคะ อาจจะไปคิดเรื่องของคนอื่นเยอะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราจะไปคิดเรื่องของการงานหรือเปล่า เพราะดาวประจำตัวของเราอ่ะจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษแล้วไปอยู่กับดาวการงานนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง คิดมากคิดเยอะอาจจะคิดเรื่องของการงาน การเปลี่ยนแปลงเรื่องของคนอื่นนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเขาอยู่ในเรือนของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรเขานะคะ ก็ เรียกว่าช่วงนั้นจะมีความวิตกกังวลเยอะพอสมควร เพราะว่าดาวเข้าวินาศนะนะคะ ก็ไม่ต้องไปคิดมากค่ะทุกคนนะคะ มองในแง่บวก เพราะว่าดาวศุกร์อ่ะเขาอยู่ตรงเนี้ยไม่นาน เดี๋ยวเขาก็ย้ายนะคะ ต่อไปเป็นพระเกศ พระเกศนี่ย้ายเข้าสู่ราศีกันก็ไปกระตุ้นดาวใน ภพเรือนของราศีกันก็คือภพปุตตะนั่นแหละนะคะ อาจจะมีโชคมีลาภจาก ลูกน้องบริวารสัตว์เลี้ยงของคุณนะคะ แต่พอวันที่ สามสิบ มีนานี้คุณต้องระวังเรื่องของคำพูดการสื่อสารนะ ใครที่ทำเรื่องเอกสารต่างๆต้องระวังความผิดพลาดในช่วงวันที่ สามสิบ มีนา เพราะว่าดาวพุธจะเสิร์ช อ่า ดาวพุธจะย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีเมษนะคะ ช่วงนั้นแล้วก็ระวังอย่าไปเมนโซเชียลมั่วๆ อย่าไปพูดอะไรที่มันแบบไม่ดีนะคะ อาจจะนำเรื่องนำปัญหามาให้ได้นะคะ เพราะวินาศคือภพของการกักขังจองจำเหมือนกัน ระวังคุกระวังตารางนะคะ ช่วงนั้นพูดอะไรต้องระวังปากมากๆนะคะ รวมทั้ง บุตรบริวารลูกน้องก็จะนำปัญหามาให้ด้วยในช่วงนั้นก็ระวังในช่วงปลายๆเดือนมีนาคมนะคะ พอช่วงวันที่ อ่า พอช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ เรียกว่า ดาวอ่าศุกร์ก็จะย้ายเหมือนกันนะคะ เป็นเกษตรเข้าบ้านตัวเองมั่นใจละทีนี้แต่ทีนี้ดาว อาทิตย์เนี่ยจะย้ายเข้าภพวินาศนะนะคะ ช่วงวันที่ สิบสี่ เมษายนน่ะ ดาวที่จะย้ายเข้าภพวินาศก็ต้องระวังเรื่องของ อ่า คำติฉินนินทานะคะ การเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ ก็ช่วงนั้นก็เราก็ต้องระวังอ่ะ อุบัติเหตุด้วยเหมือนกันนะ อาทิตย์เข้าวินาศเนี่ยก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าแสงดาวอาทิตย์มัน มันส่องไม่ถึงตัวเราอะนะคะ ก็ต้องระวังช่วงนั้น เรื่องของการเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็วันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายราศีนะคะ นี่ดาวใหญ่เลยนะนะคะ ประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีเมษภพวินาศของคุณนะคะ ก็ช่วงหลังวันที่ สิบเก้า เมษายน โชคลาภเงินทอง อะไรต่างๆของคุณจะต้องเก็บให้เป็นความลับ ได้มาก็อย่าไปบอกใคร เก็บให้ดีโชคลาภทุกอย่างของคุณนะคะ เงียบๆไว้นะคะ <laughs> สำหรับคนพฤษภนะคะ ช่วงหลังที่ สิบเก้า เมษายน ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าน่ะ ระดับสูงๆนะ เขาจะเรียกว่าไม่ค่อยออกหน้าออกตา เรียกว่าสนับสนุนคุณเบื้องหน้าเท่าไหร่ เขาจะไปอยู่เบื้องหลังนะคะ ก็จะเป็นสไตล์นั้นนะ คนพฤษภ แต่ว่ามุมดาวมันดีอยู่แล้วนะ มุมดาวมันดีนะ เด่นเรื่องของการงานนะคะ เด่นเรื่องของการงานการเงินสำหรับคนพฤษภ ส่วนความรักให้ดูเป็นเดือนๆไปนะ อืม เพราะว่าความรักปีนี้บอกเลยว่าอึมครึมอึมครึม อึมครึมอึมครึมนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนดู ดูเป็นเดือนเป็นเดือนไปเนาะ มาดูที่ไพ่ยิปซีเอาเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเรื่องของดาวเราพูดไปหมดแล้ว เราจะไปดูเรื่องของไพ่ยิปซีกันต่อนะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ยิปซีให้คุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ยิปซีกันเลย ในช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูไพ่ยิปซีกันต่อนะคะสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอไปเร็วๆเลยนะคะ คนพฤษภเดือนนี้อารมณ์มาเยอะนะ คนพฤษภตามหน้าไพ่ของคุณเนี่ยนะคะ ไพ่ของความผิดหวัง ไพ่ของความเสียใจ ไพ่ของความไม่มั่นใจในตัวเอง ไพ่ของความคิด เกี่ยวกับเรื่องเดิมๆ ความทรงจำเดิมๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจ ความลังเล ความไม่แน่ใจในตัวเองนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่ากลางเดือนของคุณนะคะ ดาวประจำตัวของคุณนะนะคะ สิบห้า มีนาคมนะคะ ดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเป็นภพวินาศนะคะ แล้วมาตรฐานดาวเป็นประ นะคะ เมื่อดาวประจำตัวเป็นปะจะไม่ค่อยมีความเสถียร ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เรียกว่าคิดแต่เรื่องของคนอื่นนะคะ แล้วอยู่ในภพวินาศด้วยก็จะทำให้เราแบบคิดมากคิดเยอะฟุ้งซ่านนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมของคุณยังดีอยู่ แต่พอครึ่งเดือนหลังเราจะ เป็นความรู้สึกล้วนๆนะคะ ระวังความคิดของเรานะคะ ดังนั้นพยายามพาตัวเองออกจากสิ่งที่ทำให้รู้สึก ทุกข์เสียใจหรือว่าทำให้ สภาพจิตใจมันดิ่งลงนะคะ เพราะว่าดาวในภพวินาศเนาะ มันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้แหละนะคะ แต่ว่า จะบอกว่าคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ จริงๆที่ผ่านมาดาววินาศก็ทับตัวนะ มันก็มีเรื่องของความคิดมากคิดเยอะนู่นนี่นั่นเยอะอยู่แล้วนะ ทีนี้พอ วันที่สิบสอง มีนาคมเนี่ย ดาววินาศจะย้ายออกจากลัคนาเรานะคะ พอย้ายออกจากลัคนาปุ๊บ ทีนี้ก็เหมือนจะดีขึ้นสักพัก ดาวประจำตัวก็เข้าวินาศอีกนะคะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ แต่เดี๋ยวเขาก็จะย้ายออกแล้ว วันที่แปดเมษายนดาวประจำตัวจะย้ายออกจาก ภพวินาศนะ คนลัคนาราศี พฤษภนะคะ ก็อย่าไปคิดมากคิดเยอะ มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าถามเรื่องไพ่ยิปซีที่มันขึ้นในช่วงเนี้ย มันมีไพ่ Major Arcana ใบใหญ่ๆใบหนึ่งที่ดีมากๆ ก็คือไพ่ The World นะ และขึ้นตำแหน่งสำคัญด้วยนะคะ ขึ้นตำแหน่งที่สี่ ซึ่งเป็นภพของคนรักคู่ครอง ภพของ อ่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของเรานะคะ คุณจะมีโชคมีลาภจากคุณแม่ จากคุณพ่อ จากบ้านเรือน จากญาติพี่น้องของคุณนะคะ เพราะเดี๋ยวดาวที่จะย้ายเข้าสู่ภพลาภะของคุณนะคะ ใครที่ต่อเติมบ้านสร้างบ้านยังไม่เสร็จก็อาจจะเสร็จสมบูรณ์ได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะ เรียกว่ามีโชคมีลาภนะในช่วงเดือนมีนาคมนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ การงานบางอย่างของคุณจะถูกแบ่งเบาภาระมากขึ้นนะคะ จะมีคนมาคอยช่วยงาน บริษัทของคุณอาจจะรับ ผู้ร่วมงานคนใหม่เข้ามามาช่วยแบ่งเบาภาระคุณก็ได้ หรือว่าใครที่เป็นเจ้าของกิจการในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะตัดสินใจนะคะ แบ่งงานให้คนอื่นไปรับผิดชอบบ้างนะคะ ชีวิตก็จะเรียกว่าเบาสบายขึ้น บางคนได้ไปเที่ยวนะคะนะนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยนะคะ เพราะว่าอืมไพ่ที่ประกบหน้าของคุณค่อนข้างดีนะคะ ชีวิตมันมันจะสบายขึ้นนะคะ บางคนอาจจะได้ไปเที่ยวทะเลนะ เพราะว่าไพ่พระราชาถือถ้วยที่ ประกบหน้าคุณอะมันหมายถึงแบบการได้เดินทางไปยังสถานที่ที่เป็นน้ำเป็นทะเลด้วยเหมือนกันนะคะ แต่เราค่อนข้างมีความวิตกกังวลสูงนะ คิดมากคิดเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองทำอะไรไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะคนพฤษภนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่แล้วนะคะ ปัญหาอุปสรรคเป็นไพ่แปดถ้วย แปดถ้วยมันเหมือนกับว่าเรารู้สึก อยากจะไปที่ไกลๆ หรือในบางสถานะความสัมพันธ์รู้สึกว่า อยากจะค้นหาความหมายใหม่ๆของชีวิต อาจจะแบบ รู้สึกว่าคนรักของเรานั้นนะคะ อาจจะดูแบบชิลไปไหม <laughs> อาจจะดูชิลๆไม่ค่อยสนใจเราหรือว่า เขาสนใจชีวิตของเขามากเกินไปอะไรประมาณนี้หรือว่า เรื่องของระยะทางความห่างไกลในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ก็มีผลทำให้คุณคิดมากคิดเยอะเหมือนกันสำหรับคนพฤษภนะคะ แต่ว่า ถ้าจะพูดถึงเรื่องของความรักของคนพฤษภในช่วงปีหกหกเนี่ยยังไม่ถือว่าดีมากนะ มันมีความคลุมเครือนะคะมันมีความคลุมเครือเพราะว่าคุณมีราหูในเรือนดาวอังคารซึ่งดาวอังคารนั้นเป็นดาวปัตตนิของคุณคนรักคู่ครองไงนะคะดังนั้นก็ อาจจะดู มีเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นแหละในเรื่องของความรักความสัมความสัมพันธ์นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่า คนรักจะต้องไปมีคนอื่นนะ คือคำว่าปิดบังซ่อนเร้นบางทีเขาอาจจะมีโลกส่วนตัวของเขาสูงบางคนบางท่านอ่ะก็เลยเลือกที่จะไม่โฟกัสคุณเป็นอันดับแรกนะคะ หรือบางคนบางท่าน เขามีเรื่องที่เขาต้องทำแต่เขาไม่อยากเปิดเผยไม่อยากบอกคุณอะไรประมาณเนี้ย ก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะแต่ว่าเรื่องของมือที่สามการมีความสัมพันธ์ที่ ปิดบังซ่อนเร้นก็ไม่ตัดออกไปนะสำหรับคนลัคนาพฤษภเพราะว่าดาวมันเดินแบบนั้นนะคะ เพราะว่าดาวราหูในเรือนดาวอังคารเนี่ยนะคะ เป็นเรือนธาตุลมด้วยนะคะเรียกว่า มันมีโอกาสที่จะทำอะไรนอกลู่นอกทางสูงนะคะเออดังนั้นก็ เรียกว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะบางทีปีหกหกอ่ะ คนพฤษภอาจจะต้องเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เยอะๆหน่อยนะคะ สำหรับปีหกหกถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันมันยืดยาวนะนะคะ เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าจากมุมดาวมันเป็นแบบเนี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าคุณอดทนได้นะ ปีหกเจ็ด ที่ดาวพฤหัสจะย้ายทับลัคนาของคุณอะคนพฤษภปีนั้นจะเป็นปีที่ ดีสำหรับของสำหรับคุณเลยแหละนะคะ เรียกว่าปีหกหกเนี่ยแบบ อาจจะมีความอึดอัดในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างนะนะคะ แต่ว่าถ้าตามหน้าไพ่ยิปซีเนี่ยนะคะ อ่า มันไม่มีอะไรนะ ในส่วนของคนรักของคุณดูเหมือนเขาจะเป็นคน รักอิสระเสรีนะคะ ถ้าเป็นคนมีคู่คนที่แต่งงานแล้ว เขาจะอยากรักอิสระเสรี มีความเป็นตัวของตัวเองสูง หรือว่า อยากจะอยู่ใช้ชีวิตแบบตามสไตล์นี้ไปก่อนนะคะ บางคนบางท่านถ้าเป็นคนคบคนคุยเขาอาจจะยังไม่อยากที่จะแบบ ผูกมัด มีข้อผูกมัดอะไรใดๆ ประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่าต้องทำความเข้าใจกันเยอะเหมือนกันนะ คนพฤษภที่เป็นสถานะคนคุยเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสถานะคนมีคู่แต่งงานแล้วเนี่ย ก็เรียกว่ามีโอกาสที่คนรักจะพาคุณไป ไป เที่ยวไปพักผ่อนนะคะ ไปต่างประเทศได้เหมือนกันค่ะ คนพฤษภเนี่ย ปีหกหกเนี่ย เจ็ดปีนะคุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศสูงมากเลยนะ นะคะ เพราะว่าคุณมีดาวมฤตยูทับลัคนาด้วยนะในช่วง ในช่วงปีหกหกเนี่ยนะคะ ดาวการงานของคุณก็อยู่ที่ภพวินาศนะคะ และดาวศุภะก็มาทับ ภพเรือนของดาวการงานด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานด้วยนะคะ แต่แน่นอนดาวการงานงานของคุณนะดี ถ้าพูดถึงเรื่องหน้าไพ่ยิปซีเนี่ยคุณจะมีการติดต่อประสานงานกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ มีโอกาสได้เงินได้ทองรับทรัพย์รับโชคจาก คู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองปัตตนิสูงนะคะ เดี๋ยวดาวปัตตนิจะย้ายเข้าภพการเงินแล้วด้วยนะคะ อืม มีนานี่ถือว่าดี ถ้าไม่นับเรื่องของความคิดจิตใจอารมณ์ของคุณแล้วนะ จะเป็นไปด้วยดีนะคะ ความรู้สึกของเรามันมันค่อนข้างดิ่งอะเนาะ ความรู้สึกแบบไม่มั่นใจเป็นทุกข์ลังเล นะคะ เรียกว่าก็ค่อยๆตัดสินใจไป ถ้าคุณยังไม่มั่นใจในเรื่องใดๆ ค่อยๆตัดสินใจอย่า อย่าใช้ความคิดที่รวดเร็วก็แล้วกันนะคะ เป็นไปเรื่อยๆได้สำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะ การงานดีอยู่แล้ว คนพฤษภนะคะ ไม่ต้องห่วงให้ตั้งใจขยันนะคะ ใครตกงานว่างงานไปหางานเลย เดี๋ยวเพื่อนจะพาหางาน เพื่อนจะหางานมาให้ด้วย อ่ะจริงๆ ถ้าตามหน้าไพ่เป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ให้มั่นใจนิดนึง เราไม่ค่อยมีความมั่นใจขาดความมั่นใจอ่ะคนพฤษภนะคะ แล้วก็นะคะ เนี่ยตำแหน่งที่สามเนี่ย เก้าดาบนะคะเนี่ยตำแหน่งความคิดแล้วก็เจ้านายหัวหน้าในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่ค่อย support ต่อตัวเราเท่าไหร่นะนะคะ เดี๋ยวดาวพฤหัสเข้าภพวินาศเนี่ยนะคะ เจ้านายหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะไป support อยู่เบื้องหลังนะคะ อืมเขาจะไม่ออกหน้าออกตาแล้วหลัง สิบเก้า เมษายนน่ะนะคะ โชคลาภบางอย่างเก็บดีๆอย่าบอกใครให้ใครรู้เด็ดขาดนะคะ ตำแหน่งคนรักก็ดี คนโสดมีโอกาสเจอสายฝอนะคะ เจอสายฝอคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ และถ้าไม่ใช่สายฝออาจจะเป็นคนที่มาจากชาติตระกูลที่ดีนะคะ มีความรู้สูงจบจากเมืองนอกเมืองนาอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนพฤษภนะนะคะ ไม่ใช่จบน้อยๆนะคะ จบสูงนะ ถ้าไพ่ The World นะนะคะ การเรียนดีเด่นเลยแหละนะคะ ส่วนมากจะมาจากจบมาจากต่างประเทศซะเยอะนะคะ ถ้าจากหน้าไพ่ที่มันขึ้นในช่วงนี้นะคะ บุตรบริวารดีไหมบุตรบริวารดีเป็นคิงถือไม้เท้านะคะ บุตรบริวารนี่ก็จะบอกว่านะคะ อ่า จะเป็นคนค่อนข้างมีความทะเยอทะยานสูงนะคะ ช่วงนี้ใครรับลูกหลานบุตรบริวารอะไรของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าถือว่าดีนะคะ มาช่วยเหลือในเรื่องของการงานได้ดี มีแนวความคิดที่สร้างสรรค์หัวสมัยใหม่ดีนะคะ แล้วก็ทะเยอทะยานสูงด้วยนะคะ ไพ่อนาคตเป็นไพ่ไฮพิเชษนะคะ ก็จะมีเรื่องให้คุณลังเลตัดสินใจไม่มั่นใจในตัวเองนั่นแหละนะคะ เรื่องของการทำงานบางอย่างที่อาจจะต้องทำให้คุณนอนดึก นอนดึกนอนดื่นก็ได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาพฤษภ จริงๆ ถ้าไพ่แบบนี้ต้องระวังสุขภาพนะ เพราะเดี๋ยวดาวมฤตยูย้ายทับลัคนาเนี่ยสุขภาพอันดับหนึ่งเลย แล้วก็ดาวประจำตัวจะเข้าวินาศด้วย ระวังสุขภาพคนพฤษภนะคะ สุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลดีๆด้วยนะคะ อ่าตำแหน่งที่เจ็ดบอกไปแล้วเนาะไพ่แปดถ้วยนะคะ อ่าปัญหาของคุณก็คือเรื่องของความห่างไกลนะคะ ความรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ อยากจะไปไหนไกลๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นความรักก็แบบบางคนบางสถานะอยากจะเลิกก็มีนะคะ อยากจะเลิกอยากจะค้นหาความรู้สึกใหม่ๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ตำแหน่งที่แปดจะเป็นตำแหน่งของ เพื่อนสังคมสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหากับเพื่อนได้ในช่วงนี้นะคะ คุยกับเพื่อนช่วงนี้ก็เรียกว่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ ทะเลาะกัน มีเรื่องของการพูดจาแบบดันทุรังโต้แย้งกันไม่ยอมกันอะไรประมาณนี้ก็ระวังมีปัญหากับเพื่อนได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาพฤษภนะคะตำแหน่งที่เก้า หกเหรียญนะคะ หกเหรียญนี้ก็บางคนบางท่านก็หนึ่งอยากจะใช้เงินช่วยเหลือกับคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ เอาเงินไปใช้หนี้ใช้สินอะไรว่าไปนะคะ เป็นเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ การทำบุญมีจิตใจที่ค่อนข้างอยากจะให้นะคะ อยากจะให้อยากจะทำบุญนะคะ บางคนอยากจะปลดหนี้เอาเงินไปใช้หนี้ใช้สินนะ ก็จัดการได้เลยสำหรับคนพฤษภนะคะ ส่วนไพ่สรุปนะคะ เป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ คิดในเรื่องเก่าๆ เรื่องราวในอดีตที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณ ลองเปิด ใจไปดูในสิ่งที่มันพอจะเป็นไปได้บ้างนะคะ คุณจะร้องไห้เพราะเรื่องราวที่คุณวิตกกังวลเองนะ จะเสียน้ำตาให้กับสิ่งที่มันเป็นทุกข์ที่คุณคิดอยู่ในใจของคุณเอง แต่ไพ่แวดล้อมนะดีอยู่นะคะ เออเนี่ยถ้าตัดเอาความทุกข์ความวิตกกังวลของคุณออก แล้วดึงเอาความมั่นใจเข้ามาแทนเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคได้อย่าง ดีเลยนะคนพฤษภนะคะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะหลีกเลี่ยงสถานที่บรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึก เป็นทุกข์ หรือว่าคิดแต่เรื่องร้ายๆนะคะให้คิดบวกเข้าไว้นะคนพฤษภนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางให้กันไปนะคะช่วงนี้ดาวเดินเร็วย้ายเร็วนะคะดังนั้นความทุกข์อยู่กับเราได้ไม่นานเหมือนกันสำหรับคนพฤษภนะคะเดี๋ยวก็มีความสุข หลังวันที่แปดเมษายนนะ ดาวศุกร์จะทับลัคนาแล้วจะมีความสุขมากขึ้นนะคะแต่ดาวศุกร์ก็แฝงเรือนมาเป็นดาวอริด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นก็ระวังสุขภาพนะคนพฤษภ ปัญหาอุปสรรคบางอย่างก็จะมีมาให้ได้แก้กันเหมือนกันแหละนะคะแต่ศุกร์เป็นเกษตรนะคะ หลังแปดเมษายนดาวประจำตัวเป็นเกษตรมั่นคงฉันไม่กลัวแล้วแหละหลังแปดเมษายนนะคะ จะเป็นประมาณนี้ทิศทางของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด นะคะไม่ถือว่าแย่มากสำหรับดวงดาวที่เดินในช่วงนี้นะคะเออเพียงแต่ว่าเราต้องระวังดาวมฤตยูแค่นั้นแหละสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอุบัติอุบัติเหตุนะคะช่วงเดือนเมษายนนี้อยากให้ระวังมากๆนะคะเพราะว่า ดาวประจำตัวเข้าวินาศดาวอาทิตย์นะคะก็จะย้ายเข้าภพวินาศวันที่สิบสี่เมษายนนะคะ ดาวอาทิตย์เข้าวินาศดาวอาทิตย์เรียกว่าไปเจอกับ ดาวมฤตยูด้วยนะคะต้องระมัดระวังมากๆเลยในช่วงเดือนเมษายนนะคนพฤษภใครที่มีพื้นดวงมีดาวเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะคะสามเล็งเจ็ดนะคะสามเจ็ดอยู่ในเรือนราศีเดียวกันหรือเอื้อมถึงกันนะคะ หรือเอื้อมถึงดาวมฤตยูนะคะส่งกระแสถึงดาวมฤตยูไม่มีดาวสุภเคราะห์ใหญ่ๆคุ้มครองดวงชะตาอย่างนั้นต้องระวังมากๆนะคะในช่วงเมษายนนะคนพฤษภนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางให้กันนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่า ยังถือว่าดีอยู่สำหรับมีนานะคะแต่เมษาก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุสุขภาพนะคนพฤษภนะคะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนพฤษภดูเป็นแนวทางกันไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงค่ะสวัสดีค่ะ